คำเตือนเนื้อเรื่องที่ปรากฏในคลิปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติไม่ใช่เหตุการณ์จริงตามประวัติศาสตร์แต่อย่างใด ณ หมู่บ้านบางระจัน อันเงียบสงบ ณ หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีชายผู้หนึ่ง ซึ่งมีผมเผ้ารุงรัง ชอบดื่มสุราเป็นอาจิน อาวุธคู่กายคือขวาน ร่างกายกำยำล่ำสัน หน้าเกรงขาม เขาชื่อว่านายทองเหม็น และเรื่องราวของเขาที่ประชาชนคุ้นหูคุ้นตากันก็คือ เขามักจะขี่ควาย เพื่อบุกตะลุยไปสู้กับข้าศึกศัตรู และในวันนี้เขากำลังออกเดินทางเพื่อไปหาพระอาจารย์ธรรมโชติ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เขาให้ความเคารพนับถือ และต้องการจะไปเรียนรู้วิชาอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า ตอนนี้เขามุ่งหน้าไปสู่เมืองอยุธยา และหลังจากที่ได้เดินทางรอนแรมมาเป็นเวลาหลายวัน บัดนี้เขาได้เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้ว และเขาได้มุ่งตรงไปหาพระอาจารย์ธรรมโชติ พระอาจารย์ที่เขาให้ความเคารพรัก ท่านอาจารย์ข้ากลับมาแล้ว ท่านอาจารย์ข้ากลับมาแล้วครับ เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่นะเจ้าทุย อย่าหนีไปไหนล่ะศิษย์ขอคารวะท่านอาจารย์ขอรับ ท่านอาจารย์ได้โปรด สั่งสอนวิชาอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าให้กับศิษย์ด้วยเถิด ครับท่านอาจารย์ ตอนนี้ข้าศึกมันมาประชิดเมืองเราแล้ว
เอ้ยทองเหม็นเอ้ยข้าละแก่แล้วคงต้องหวังพึ่งพาเจ้าแล้วล่ะนะ เจ้าจงรีบเร่งเดินทางไปยังทิศเหนือ ข้ามหุบเขาไปสองลูก เจ้าจะเจอหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่ง ซึ่งมันจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เจ้าจงลงไปแช่น้ำที่นั่น และท่องคาถาที่ข้าจะให้เจ้าไปบทนี้ หลังจากนั้นเจ้าก็จะสำเร็จวิชาอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า คงจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือบ้านเมืองได้ โชคดีนะ ทองเหม็น
ถ้าอย่างนั้นศิษย์ขอกราบลาท่านอาจารย์ก่อน ข้าจะขอรีบเร่งเดินทางไป เพื่อไม่ให้เสียการใหญ่ หลังจากนั้นนายทองเหม็นก็ได้รีบเร่งเดินทางไปยังหมู่บ้านทางทิศเหนือเพื่อไม่ให้สายเกินไป โดยที่เขา ไม่ประหวั่นพรั่นพรึงว่าเขาจะต้องได้พบเจอกับอุปสรรคที่ยากเย็นแสนเข็ญเพียงใดก็ตาม หลังจากที่ได้เดินทางรอนแรมมาสามวันสามคืน นายทองเหม็น ก็เดินทางมาถึง ลำคลองซึ่งเป็นทางเชื่อมต่อไปยัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในหมู่บ้านลึกลับตามที่พระอาจารย์ธรรมโชติได้ให้คำแนะนำไว้ อ่า เห็นบ้านคนแล้ว ข้างหน้าจะต้องเป็นหมู่บ้าน ตามที่พระอาจารย์ได้แจ้งไว้แน่ๆ รีบไปกันดีกว่าเจ้าทุย ใช่แล้วที่นี่จะต้องเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่พระอาจารย์ได้กล่าวถึงเอาไว้แน่นอน เอ เดี๋ยวเราต้องรีบ ลงไปแล้วก็ เอาตรงนี้แหละ น่าจะลึกพอสมควรแล้วล่ะเจ้าทุยเอ้ย นั่งลงหน่อยเจ้าทุย โอ้ที่นี่น้ำลึกกำลังดีเดี๋ยวข้าจะดำน้ำ แล้วก็ จะต้องทำตามที่พระอาจารย์แนะนำไว้ หลังจากนั้นนายทองเหม็นก็ได้รวบรวมสมาธิ ให้เป็นหนึ่ง จิตใจนิ่งสงบ ดุจภูเขาน้ำแข็ง ไม่มีเหตุการณ์ภายนอกอะไรที่จะเล็ดลอดเข้ามาในความคิดในจิตใจของเขาได้ในขณะนี้ เขายังคงบริกรรมคาถา ต่อเนื่องไป เป็นเวลานาน และนิ่งสงบอยู่อย่างนั้น วันเวลาผ่านเลยไปสองชั่วครู่ยาม และแล้วบัดนี้ นายทองเหม็น ก็ได้ฝึกวิชา อยู่ยงคงกระพันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปจะไม่มีศาสตราวุธใด ทะลุผิวหนังของเขาเข้ามาได้อีกแล้ว แล้วใครล่ะที่จะเอาชนะเขาได้ เอาละเจ้าทุย เราต้องรีบเร่งกลับไปยังหมู่บ้านบางระจันของพวกเรากันแล้ว ป่านนี้ข้าศึกคงจะรีบเร่งเดินทาง และน่าจะใกล้กับกำแพงกรุงศรีอยุธยาเข้ามาทุกวันแล้วไป รีบเดินทางกันไปเลย และในขณะที่เดินทางนั้นนายทองเหม็นได้สังเกตเห็น ทหารพม่ากลุ่มเล็กๆกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่ บริเวณนั้น นายทองเหม็นจึงตัดสินใจที่จะเข้าต่อสู้กับ กองทหารลาดตระเวนของพม่า และเขาต้องการที่จะทดสอบประสิทธิภาพ ของวิชาอยู่ยงคงกระพันที่เขาเพิ่งฝึกสำเร็จมาด้วย ซึ่งในระหว่างการต่อสู้นั้น ทหารพม่า ได้พยายามใช้ดาบและหอกทิ่มแทงมายังร่างกายของนายทองเหม็น แต่ปรากฏว่าไม่สามารถสร้างริ้วรอยขีดข่วนหรือบาดแผลใดๆให้กับนายทองเหม็นได้เลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่านายทองเหม็น ได้ฝึกวิชาอยู่ยงคงกระพันสำเร็จแล้วนั่นเอง เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ คงจะไม่ต้องคาดเดาถึงผลของการต่อสู้นะครับ เพราะว่า เพียงเวลาไม่นานนายทองเหม็น ก็สามารถที่จะเข่นฆ่า ทหารของพม่าจนล้มตายหมดสิ้นทั้งกองทัพ หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินทางรีบเร่งกลับไปยังหมู่บ้านบางระจันเพื่อที่จะเตรียมตัวรบกับพม่าอีกครั้งหนึ่ง